สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันตอนกลางวันนะคะ ก็จะมาทำอาหารง่ายๆแซ่บๆค่ะ ที่ไม่ได้ทานมานานแล้วนะคะ แล้วก็หายากในอเมริกาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่พิมจะทำอะไรทานนะคะ สำหรับพี่พิมมันหายากนะแต่คนอื่นพี่พิมไม่รู้โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะอันดับแรกพี่พิมจะต้องมีมะนาวนะคะ แล้วก็ กระเทียมพริกขี้หนู แล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำกันในครกนะคะ เห็นแล้วค่ะเดี๋ยวพี่พิมจะทำยำปลาหมึกค่ะ แต่เราจะต้องทำน้ำยำก่อน น้ำยำนี้เสร็จพี่พิมก็จะมาทานกับหอยแครงนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราต้องลวกมันก่อนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาเอาพริกใส่ในครกนะคะ เด็ดขั้วมันออกด้วยนะคะ ก็นี่ค่ะใส่ไปเยอะแล้วค่ะ แดงเถือกอยู่ใน ค่ะ ก็ตำ ปิดด้วยนะคะแบบว่า เป็นไงคะ ทำอะไรกันเอ่ยคืนวันศุกร์นอนอยู่บ้านนอนดูทีวี หรือว่าบางคนกำลังเต้นกันสุดชีวิตโอเคค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะต่อไปค่ะแล้วก็บีบมะนาวใส่เลยนะคะ ก็ต้องหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เราจะต้องทำเยอะนิดนึงเพราะทำจิ้มอีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ หอยแครงแล้วก็ ทำยำนะคะ โอเค No already check ค่ะ ต่อไปเราก็ บีบน้องมะนาวนะคะลงไป ต้องทานอาหารแซ่บๆค่ะ จะได้มีหุ่นแซ่บๆ <laughs> นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ 1 ช้อนแค่นี้นะคะ เล็กๆ ก็น้ำปลานีค่ะ ใครจะใส่ชูรสอะไรก็ใส่ไปเถอะนะคะ แต่พี่พิมไม่ใส่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ใช้สากในการคนไปนะคะ สะใจมากเลยค่ะกับหอยแครงเดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ต่อไปก็เทใส่ถ้วยเลยค่ะง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมาก ระวังกระเด็นใส่ตานะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เจอกัน ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ พี่พิมก็ใส่ปลาหมึกเลยค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องพิธีนะคะ นี่ก็รอให้มันเดือดเดี๋ยวเราก็เตรียมยำได้เลยค่ะอุ้ยกล้องมืดมาก ลมเสียนะอุตส่าห์ โอเคต้องเปลี่ยนมุมค่ะโอเค <laughs> ไม่ชอบให้ตัวเองมืดอะค่ะ ปลาหมึกก็ไม่ต้องเยอะมากค่ะยำ จะทานอะไรแบบแซ่บๆมาค่ะวันนี้ อันนี้เดี๋ยวสามีจะทำไก่ไปปาร์ตี้ที่ร้านลุงเพราะว่าวันนี้ร้านลูกสาวลุงเข้ามาจาก ประเทศ Where she from Denmark or Sweden ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะมาจากประเทศนะคะสักประเทศลืมชื่อค่ะ หลังจากที่ปลาหมึกสุกแล้วนะคะเราก็ตักออกเลยค่ะไม่ต้องอะไรมากพิธีรีตองวันนี้จะแบบว่าอาหารจะไม่ค่อยดูสวยงามนะคะเพราะว่านางหิวค่ะนางก็จะทำอะไรลวกๆไวๆไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ขอโทษนะคะที่ต้องมาทำอะไรแซ่บๆอะค่ะเพราะว่า มันแซ่บเวอร์ นี่ค่ะ นี่เราก็ปิดไฟเตรียมหอยแครงลงทีหลังทีนี้เสร็จก็นี่เลยค่ะ นางทั้ง10ก็โกยนางทั้งหลายลงนะคะ ค่ะ ก็เช็ดมือด้วยนะคะจะได้ไม่แสบไม่ร้อน นี่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะหน้ายำเสร็จที่น้ำยำที่เราทำน้ำจิ้มที่เราค่ะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆ ค่ะคนไปอย่างนี้นะคะ เปรี้ยวปากมากเลยขอชิมก่อนนะคะ ดูหน้าสิ เผ็ด ค่ะเห็นไหมคะหน้าตายำปลาหมึกน้ำจิ้ม2อัน น้ำจิ้ม1อย่างใช้ได้กับทั้งสองเลยเห็นไหมคะวันนี้ แซ่บเวอร์ ค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็เอาน้องหอยแครงเขาคลุกมาแล้วนะคะอันนี้เขาทำสุกมาแล้วแต่เราเพื่อความถูกสุขลักษณะเราก็ไปคนนิดนึงนะคะ เข้าใจคำว่าคนนิดนึงไหมคะคนน้ำร้อนนะคะ นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคนแป๊บเดียว เสร็จแล้วค่ะตอนนี้เราก็ ตักใส่จานเลยนะคะ เพราะเราต้องการให้มันมีเลือดนิดหน่อยแต่มันคงไม่มีแล้วค่ะเพราะเขาคลุกมาแล้วนิดนึงแต่ในซองมันยังมีเลือดซิบๆอยู่นะคะแต่คือว่า พี่วินไม่อยากท้องเสียเข้าใจไหมคะ เพื่อความถูกสุขลักษณะนิดนึง ท้องเสียไปโรงพยาบาลแล้วที่นี่แบบว่า เหนื่อยค่ะ ก็เป็นไงคะหิวกันไหมเอ่ยบางคนก็อาจไม่ชอบหอยแครงเนาะ ที่นี่มันหายากจริงๆค่ะหายากสุดๆค่ะ มาเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะเพราะพี่เคยซื้อเป็นแบบเปิดฝามาค่ะไม่เลิศค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เอาน้ำจิ้มเสิร์ฟข้างๆค่ะไม่ต้องสวยงามมากเห็นไหมเดี๋ยวเจอกัน ค่ะนี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูเป็นตัวกันเนาะโอเคนะจ๊ะ โอเคค่ะมาทานหอยแครงกันนะคะมาเจอกันเลยนะคะโอ้ อุ้ย เทพมากเลยค่ะดูสิยังเป็นเลือด เห็นน้ำหยดไหม โอ้โหดาวมากค่ะน้ำจิ้มด้วย โอ้ my god gonna go buy all that and freeze น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มที่แซ่บเวอร์ราดลงไป ใครจะมี โอ้โห อร่อยมากค่ะ ดูหน้าพี่พิมพ์ค่ะปริ่มไหม
อร่อยฮะ
อร่อยค่ะอร่อย ต่อไปก็ทำยำปลาหมึกกันนะคะวันนี้ยำปลาหมึกอาจจะทำแบบไวๆนะคะ นี่ค่ะ ก็มานั่งชิดแชทกันเนาะ แซ่บแท้ ไม่ทานข้าวค่ะ สามีทานกับข้าวเก่าที่เหลือเมื่อวานที่พี่พิมพ์ทำเห็นไหมผัดผักกาดดองแกชอบผัดผักกาดดอง บ๊ายบาย แซ่บเวอร์